สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันง่ายๆนะคะอย่างเช่นการใส่เสื้อผ้าการใส่เสื้อการใส่กางเกงการใส่รองเท้าการใช้มือช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะลองมาดูกันนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ ลองประยุกต์กันเลยค่ะ อ่ะเริ่มจากนะคะการใส่เสื้อนะคะ เสื้อที่ใส่ง่ายนะคะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อผ่าหน้าแบบนี้นะคะ โดยให้คนไข้ลองดูค่ะ จับนะคะข้าง ให้ใส่ข้างอ่อนแรงก่อนนะคะอ่าสวมขึ้นมาเลย นะคะ โอเค จากนั้นใส่แล้วก็ใช้มือข้างข้างที่มีแรงนะคะช่วยในการติดใส่กระดุมหรือบางคนถ้าเริ่มมีแรงแล้วเราอาจจะเอาเอามือข้างนี้มาช่วยก็ได้คือญาติอาจจะมีส่วนร่วมก็คือพยายาม มาช่วยบ้าง คือพยายามให้มือข้างอ่อนแรงเขามีส่วนร่วมนะคะ แค่นี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นอถอดเลยวิธีการถอดก็คือถอดย้อนเหมือนเหมือนเดิม เมื่อกี้เราใส่ข้างอ่อนแรงก่อน เราค่อยมาใส่ ข้างดีจากนั้นเราก็ถอดข้างที่ปกติก่อน นะคะ แล้วค่อยมาถอดข้างอ่อนแรงนะคะ สำหรับการใส่กางเกงนะคะ ให้ใส่ข้างอ่อนแรงก่อนแล้วค่อยใส่ข้างปกติแล้วก็ดึงมาที่สะโพกนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะคะอาจจะให้คนไข้อาลองดูโน้มตัวมาเลยค่ะ เราอาจจะช่วยก่อนในช่วงแรกก็ได้นะคะอ่า อ่าโอเค อ่าจากนั้นใส่ข้าง เออเยี่ยมค่ะ อ่าอ่านอนลง ในกรณีที่นอนก็อาจจะนอนแล้วก็ยกสะโพกช่วยแบบนี้นะคะ เยี่ยมค่ะ จากนั้นอ่าวิธีการถอดก็คือถอดย้อนนะคะเอาจากสะโพกออกก่อน อ่าแล้วถอดถอดข้างปกติ <laughs> แล้วค่อยถอดออกจากข้างอ่อนแรงนะคะ โอเค สุดยอดแต่ในในกรณีที่ยืนได้ก็อาจจะยืนใส่ก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค สำหรับการ มา อ่ะนั่งนั่งก่อนก็ได้ ทีนี้อันต่อไปก็คือการใส่เสื้อสวมหัวเนาะ ทีนี้การใส่ การใส่ชุดชั้นในสำหรับสตรีนะคะการใส่ชุดชั้นในสำหรับสตรีก็คืออาจจะ แทนที่จะติดตะขอด้านหลังเนาะก็เอามาใส่ตะขอด้านหน้าก่อนนะคะจากนั้นนะคะก็หมุนชุดชั้นในแล้วก็ใส่แขนข้างอ่อนแรงก่อนแล้วค่อยมาใส่ข้างปกตินะคะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ต่อไปนะคะการใส่เสื้อสวมหัวนะคะทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับการใส่เสื้อแบบสวมหัวนะคะอ่ะเริ่มจากเอาเสื้อมาก่อนเลยนะคะ อ่า ใส่เออใช่ อ่าใส่ข้างข้างอ่อนแรงก่อนนะคะ ใส่เข้าไปจนถึงศอกเลย ดึงขึ้นมาเลย อ่าจากนั้นใส่แขนข้างปกติค่ะ อ่าจากนั้นอ่าดึงอ่าโอเคสวมหัวเข้าไป เรียบร้อยค่ะ การถอดก็คือถอดย้อนเหมือนเดิมนะคะอ่า ถอดได้ไหมดึงขึ้น
อ๋อ
ถอดข้างปกติก่อนแล้วค่อยถอดข้างอ่อนแรง <laughs> อ่า โอเคผมยุ่งนิดหน่อย <laughs> สำหรับการใส่รองเท้านะคะให้ให้หารองเท้าใส่คือรองเท้ารัดส้นหรือรองเท้าผ้าใบนะคะเพื่อเป็นการควบคุมส้นเท้านะคะให้เริ่มจากใส่ข้างปกติก่อนนะคะอะลองใส่เลยค่ะ ส่วนข้างอ่อนแรงนะคะก็คือยกขาข้างอ่อนแรงขึ้นมานะคะ อ่าแล้วเอารองเท้ามาใส่ก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ การถอดก็เช่นกันก็คือย้อนเหมือนเดิมเอาลองเอาข้างนี้ขึ้นมาก่อนดิ อ่าถอดเลย อ่า อ่าแล้วค่อยถอดข้างปกติ โอเคค่ะเรียบร้อย <laughs> ค่ะสำหรับการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันอื่นๆอย่างเช่นการกระตุ้นการใช้งานของแขนข้างอ่อนแรงแล้วก็เอาข้างปกติมามีส่วนร่วมนะคะอย่างเช่นการฝึกถูโต๊ะนะคะ เริ่มง่ายๆนะคะมีโต๊ะอ่าแล้วก็มีผ้า อาจจะพับพอดีมือเพื่อลดแรงฝืดนะคะเอาข้างอ่อนแรง มาอยู่ที่ผ้าแล้วให้เขาเอาข้างปกติมาช่วยแล้วอาจจะเป็นตัวไกด์ก่อนในช่วงแรกนะคะแล้วก็เพื่อพยุง คือกระตุ้นให้เขาใช้ ใช้แขนข้าง อ่อนแรงก่อนแล้วก็ข้างมีแรงช่วยพยุงนะคะ โอเคอาจจะทำเป็นเลขแปดนะคะง่ายๆ อ่าขึ้นแล้วก็ลงมาทางนี้ปึ๊บ ญาติอาจจะเป็นคนช่วยก่อนในช่วงแรกนะคะ อ่า อ่าหรือวนกลับลองวนกลับดูค่ะ ปึ๊บเป็นเลขแปดนะคะอ่า อ่าสำหรับ เราอาจจะหาแก้วนะคะแก้วง่ายๆแก้วพลาสติกแบบนี้ก็ได้เป็นรูปกรวยเนี่ยนะคะมาฝึก ให้คนไข้จับนะคะเริ่มจากให้คนไข้เอามือข้างอ่อนแรงจับก่อนแล้วเอาข้างปกติมาช่วยประกบอ่า เราอาจจะช่วยพยุงเขาในช่วงแรกเพราะว่าแขนเขาจะไม่มีแรงนะคะ อ่าลองเอายกขึ้นค่ะเอาวางปุ๊บ ปล่อยมือโอเค เราอาจจะช่วยพยุงเขาในช่วงแรกนะคะพยายามออกแรงข้างอ่อนแรงก่อนนะคะ เราข้างมีแรงค่อยช่วยก็ได้นะคะข้างปกตินะคะเอาผ่อน โอเคเยี่ยมค่ะอ่า โอเคนะคะ หรือ มีกิจวัตรประจำวันอื่นๆก็ได้นะคะอย่างเช่นการหวีผมการกินข้าวการแต่งตัวพยายามให้แขนข้างอ่อนแรงกระตุ้นการใช้งานแล้วข้างมีแรงค่อยช่วยก็ได้นะคะ อ่าอย่างเช่นการกินน้ำ นะสมมติมีน้ำในแก้วนะคะก็คือให้เขาเอาข้างอ่อนแรงจับก่อนอ่าแล้วข้างมีแรงพยุงช่วยในการกินน้ำเป็นต้นนะคะ ง่ายๆนะคะเราอาจจะช่วยควบคุมแขนฝั่งอ่อนแรงก่อนก็ได้นะคะ หรือ หวีผมนะคะ เราอาจจะในช่วงแรกคนไข้อาจจะเริ่มเริ่มมีแรงอาจจะกำได้แต่กำไม่สนิทเนาะเราอาจจะหาผ้าพันลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อจะความง่ายในการจับ อุปกรณ์นะคะอ่า จับเลย อ่าแล้วเขาอาจจะให้เอามือข้างข้างมีแรงข้างปกตินี้ช่วยก็ได้ในการหวีผม อ่าเห็นไหมเราอาจจะช่วยพยุงข้างที่อ่อนแรงนะคะก็จะเป็นกิจกรรมร่วมในครอบครัวนะคะ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะคิดว่า มีประโยชน์แล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาอ่อนแรงครึ่งซีกหรือมีญาติที่มีปัญหาอ่อนแรงครึ่งซีกหรือมีอุบัติเหตุที่ศีรษะทำให้มีการอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะมีภาวะนอนนานการทำกายภาพที่เราจะทำให้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะแล้วสามารถนำไปใช้ได้ประยุกต์ใช้ได้ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อเราได้นะคะที่ศิริกรคลินิกกายภาพบำบัดนะคะหรือศิริกรกายภาพบำบัด search หาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ Facebook ศิริกรกายภาพบำบัดนะคะยังไงก็ฝากความรู้ดีๆสำหรับการออกกำลังกายในคนไข้อ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ และเราสัญญาว่าเราจะทำคลิปดีๆมานำเสนอแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือขอบคุณอย่างมากคือน้องทิพย์นะคะ ที่มาช่วยเป็นนางแบบให้เรานะคะผลบุญก็คืออาจจะทำให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะคะหน้าตาแจ่มใส <laughs> แบบนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณน้องทิพย์ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าๆคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ อ้าวมีแรงแล้ว
จบแล้วไง
อ๋อจบแล้วมีแรงทันที